2022 ทั้ง 23 คนกันดีกว่าค่ะ
ได้เลยเพราะว่าต้องบอกว่ายอมรับเลยแล้วกันนะครับว่าตั้งแต่ไปทำพิธีกรมาน้องๆทุกภาคนะครับก็เจอน้องๆแค่แบบไม่กี่นาทีไม่กี่คน ยังจำชื่อได้ไม่ครบเพราะทุกคนเนี่ยต้องบอกว่า
น้องเยอะมาก
โดดเด่นทุกคนเหมือนกันทุกคนมีความสามารถหมดเลยนะฮะใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวปริมจะพาไปรู้จักน้องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้างั้นนะคะ เราไปทำความรู้จักกับน้องๆกันเลยดีกว่าไหมคะ
ไปกันเลยครับผมไป
สวัสดีค่ะ นางสาวกนกนัททองเรือง อายุ 22 ปี กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปวลิศ ลิขิตการกุล อายุ 19 ปี กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ครับ
ค่ะดาวเหนือสุมนกันเต๋อชากรค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวละมนกันโตชากรอายุ 19ปีกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
เป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายและเป็นคนที่เต็มที่กับทุกๆสิ่งที่ทำค่ะ
สวัสดีครับดีมครับ นายธีนะเดช ดวงสุวรรณ ถิ่นใต้เข้ากรุง แต่หัวใจมั่นมุ่ง อยากจะเป็นนักแสดงครับ สวัสดีครับ นายธีนะเดช ดวงสุวรรณ อายุ 21 ปีครับ กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลาครับ
สวัสดีค่ะเก่ากี้นะคะสลิตาสุภาสิริ จะไม่มีคำว่าทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสลิตา สุภสิริ อายุ 22 ปี กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาเชียงใหม่ค่ะ
สวัสดีครับฟุกพัทระเชื้อจำพร ผมจะรูปไม่หล่อ บ้านไม่รวย แต่ก็เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ พัทระเชื้อจำพร อายุ 19 ปี กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยศรีปทุม
สวัสดีค่ะ จัสมีน จัสมีน ริชเทอร์ สาวลูกครึ่งเยอรมันคนนี้ ขอก้าวตามความฝันเป็นศิลปินค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวจัสมิน ลิชเทอร์ อายุ 22 ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ
สวัสดีครับ ชายสมชายเจริญสุขครับ เด็กดอยล่าเริงขอก้าวสู่วงการบันเทิงตามความฝันครับ สวัสดีครับ สมชายเจริญสุข อายุ 22 ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับ
สวัสดีค่ะ แยมณชนกเคลือบนอก โฟกัสในสิ่งที่เราทำอยู่อย่างเต็มความสามารถ ผลของมันมักจะออกมาดีเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ แยมณชนกเคลือบนอก อายุ 23 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่ค่ะ
สวัสดีครับผมกะล่อนรักอิสรภาพศิวสาร พรสวรรค์หรือจะสู้พรแสวง
สวัสดีครับ ผมนายรักอิสรภาพศิวสารอายุ 19 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
สวัสดีค่ะซารีนาแคมฟาดค่ะ My goal in wanting to becoming an actress is because I also want to achieve my dreams as a model.
สวัสดีค่ะ นางสาวสลินาแคมฟาดอายุ 19 ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
สวัสดีครับท็อปจารุกิจแก้วบุญเรือง ชะตาไม่ใช่ตัวกำหนด แต่ความพยายามคือตัวกำหนดชะตาครับ
สวัสดีครับ ท็อปจารุกิจแก้วบุญเรือง อายุ 19 ปี จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ ใบมิน นางสาวพรณภาเกยนอก ความพยายามไม่เคยทรยศใคร สวัสดีค่ะ นางสาวพรณภาเกยนอก อายุ 22 ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ
สวัสดีครับผมล็อตโต้จิรวัฒน์ พุทธรรมา ความมุ่งมั่นในวันนี้จะนำพาผมไปสู่ดวงดาวในวันหน้าครับผม
สวัสดีครับผมจิรวัฒน์ พุทธธรรมาอายุ 20 ปี ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
สวัสดีค่ะ ปุกกี้นะคะ นางสาวพิมมาดา